Blackpink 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 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Blackpink Blackpink นะครับกับ Pink Venom ในตอนนี้สามารถทุบสถิติแล้วก็ทุบทุบทุบมาเพื่อทุบทุบทุบจริงๆนะครับกับ Blackpink Pink Venom ที่เป็นเพียงแค่ PreReleaseSingle แต่ว่าทำตัวเนี่ยเกินหน้าเกินตาเพลงไตเติลหลักที่จะตามมาหลังจากนี้มากๆ ในตอนนี้นะครับ Pink Venom น้องพิษรักสีชมพูนั้นเนี่ยสามารถทุบสถิติใหม่นะครับทำลายสถิติยอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับของโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในวงการ K-pop หรือว่าในวงการเพลงอื่นๆเองก็ตามยอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของ Pink Venom นั้นสามารถทำยอดวิวทะลุ ห้าสิบ ล้านวิวได้ภายใน เก้า ชั่วโมงนะครับส่งผลให้ Pink Venom กับยอดวิว ห้าสิบ ล้านวิวใน เก้า ชั่วโมงนี้ทำลายสถิติทุกสถิติยอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของ เอ็ม วี เพลงเนี่ยทั่วโลกเลย เป็นอะไรที่ปังแล้วก็อลังการงานสร้างมากๆนะครับสำหรับ Pink Venom กับการทุบสถิติในครั้งนี้ ปล่อยเพลงมาเนี่ยยังไม่ถึง หนึ่ง วันเลยนะครับในตอนที่เราอัดคลิปวิดีโออยู่ในตอนนี้ แต่ว่าเกินหน้าเกินตาไปมากๆ เพียง เก้า ชั่วโมงนั้นสามารถทำยอดวิวถึง ห้าสิบ ล้านได้ และในตอนที่เรากำลังอัดคลิปวิดีโออยู่ในตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาผ่านมาประมาณ สิบสาม ชั่วโมงแล้ว ยอดวิวเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านวิวแล้วนะครับทะลุ หกสิบ ล้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆหลายๆคนเนี่ยคาดหวังกันมากๆเลยนะครับว่าถ้าหาก สิบสอง ชั่วโมงนั้นเนี่ยสามารถทำยอดวิวทะลุ หกสิบ ล้านวิวมาได้ ดังนั้นเนี่ยยอดที่จะถึง แปดสิบ ล้านวิวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลย ยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้ สิบเอ็ด โมงเช้ายอดวิวของ Blackpink นั้นจะไปจบอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าในตอนนี้นะครับความปังของ Blackpink กับ Pink Venom เนี่ยสามารถทุบสถิติยอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วโลกไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับยอดวิว ห้าสิบ ล้านวิวภายใน เก้า ชั่วโมงสำหรับ Blackpink นะครับสามารถทำยอดสถิตินี้ได้ก็อย่างที่บอกไปว่าคือ เก้า ชั่วโมงนะครับเป็นยอดที่ดีมากๆเลย เก้า ชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีนะครับเลขสวยมากๆกับ ห้าสิบ ล้านวิวทำลายสถิติเดิมของ Yet to Come นะครับที่สามารถทำยอดนี้ไปได้โดยใช้เวลา หนึ่ง วันกับอีก หนึ่ง ชั่วโมง เจ็ด นาทีนะครับ Blackpink เนี่ยมาเหนือมากๆยังไม่ถึง หนึ่ง วันด้วยซ้ำแต่ยอดเนี่ยปังมากๆเลย หลังจากนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันดีกว่าว่ายอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มนั้นจะได้เท่าไหร่ จะสามารถทุบสถิติอะไรได้เพิ่มเติมอีกหรือเปล่าก็มารอเป็นกำลังใจให้กับ Blackpink แล้วก็ Pink Venom กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Blackpink มาเล่าให้ทุกคนฟังกันแบบนี้อีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลย คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Blackpink แล้วก็น้อง Pink Venom กันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง